ฮะ
ยังผู้ใดนะอยู่หั่น
เขาไถหน้าเขาไถหน้า
เออผู้ไถนะโอ้ยปล่อยมันไถไป
โอ้ย มันก็ เออ
เอาเปิดรายการไปนี่
เออมันหูจักไหม
เปิดตัวเนาะเอา
เปิดแล้วครับผม
เปิดแล้วบ่
สวัสดีพ่อแม่น้องแน่หันเอา
เอา เอาหนึ่งสองสามหนึ่งสวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สัวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วครับครับตี๋ใหญ่สายล่าชาแนลครับผมครับแฟนเพจเอ่ออีสานพามวลพวดครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินหยังตีอ่า
บ
กินน้ำแน่กินน้ำแน่วันนี้โอ้
ปลาไก่ นี่ครับพี่น้องนี่นี่ตำบักหุ่งกับกุ้งสดครับ
ย เออ
อ่า
สดอีหลีนี่
เออ
สดอีหลีกับอ่า
โตโตตายตายโตตายตายว่าแม่นโตเป็นเป็นเด้โตตายตาย
อันนี้เขาลวกมาแล้วอันนี้ไม่ยังเขามีสองเมนูครับมื้อนี้ นี่ อันนี้ออมหนูครับผม
หมกหมกหมก
เออ
โอ้ยหมก <laughs>
โอ้ยหาแดกดากเอ้ย
เออกระลินมุกเนี่ยล่ะ อ่านี่นี่นี่กุ้งสดๆครับ
กุ้งสดๆแต่ตายแล้ว
อันนี้ขอสนับสนุนนะครับ คนสนับสนุนมากอ่ะอ่าร้านน้องเฟสนะครับทะเลสดแม่กลองนะครับตลาดจตุจักรลำพูนนะครับโอ้ย
ล็อกที่สิบสอง
ของสุดล็อกที่สิบสองของสดแห้งครับ
เออ
บ่ว่าสิเป็นทะเล ของทะเลบ่ว่าสิเป็นหอยบ่ว่าสิเป็นกุ้งนะครับร้านนี้เขาของสดอีกครับปลาหมึก
มึก ว่า
อืม
ว่าแตะยุ่นลงน้ำนี่ดินดาวดาวรถ
ดิ้นดาวๆเลยครับร้านนี้
อ่าลองลองเบิ่งจักตัวดู
<laughs> ครับ
เออ
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้ความ อุดหนุนมานะครับหรือว่าให้ความสนับสนุนทางกุ้งก็ดีหรือว่าส้มตำร้านไอ้ลุงน้องประขอนะครับจังหวัดลำพูนนะครับเนาะ
เออ นี่ดี เออ นี่ครับ ร้านนี้คิวทางครับเออจัดมาให้จัด
สำหรับผัก
บักแตงบักแตงบัก
จัดมาให้
ส้มตำ
แตง
บักแตงบักแตง
แตงพวกผักพวกอย่างนี้ครับหรือว่า
อ่า ขอขอบคุณ
ร้านอีคิวสังครับ
ร้านอีคิวสั่งครับ
อืม
น้องประขอ
น้องบักขอเลย
อันนี้กุ้งกับ ร้านใน
มีสาขาเดียว
น้องเฟสน้องเฟสทะเลสดแม่กลอง
เออ
เออ
จตุจักร
จตุจักรตลาดจตุจักรนะครับ
ล็อกล็อกที่สิบสอง
ถ้าใครอยากได้กุ้งสดอาหารทะเลสดๆไปซื้อได้เลยร้านนี้สุดยอด
แมน
อาหารทะเลสดแน่นอนเอาบ่บ่ไรยายฮัง
ไล่ไล่
เอา
เอา
กินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
กินกันตัวกัน
เอาไก่กินที่ละคร
เอา
เอาเดี๋ยั
บ
ว
หมกหนูหมกหนูอันนี้หมกหนูเปิดให้พี่น้องเพิ่น
หมกหนูหมกหนู
แกะดู
เบิ่งดู
แกะจะพี่แกะจะพี่แกะโชว์ตนาเลย
นี่
บ่ได้บ่
บ่บ่แกะแกะแกะ
บ่แมนหมกหนูซื่อๆหมกหนูใส่ใบตอง
นี่ บ่ธรรมดา นี่พี่น้องเอ้ยพากันไป
โอ้ ย
เออ
เอาที่ละหมกป่ะ
อืม
ฮะ
เอาที่ละหมกกัน
เอ๊
เอา
เออ
หมกหนูนี่ก็ขอบคุณหนูจากอนันต์ฟาร์ม
อ่า
อันนั้นฟาร์มอันนั้นฟาร์มครับผม
อ่า อนันต์ฟาร์มลำพูนนะครับ
อันนั้นฟาร์มโอ้
อ่า
ที่สนับสนุนหนู
ย
หนูมาให้หมกอ่า
เอา เบิ่งดูหน่อยเอาครับเบิ่งดูครับดูมองหนูโอ้ย
โอ้ เสียบเลยเฮ้ยแกะอีกแกะอีก
หมกหนูจังไดตัวท่านผู้ชมตัวนี้คือไป
เออ
ก็หมกมาแล้วจะเป็นโตได้ยังไงดอบอกคือดอ โอ้ตำหู
ส่วนครับผม
แต่มันคงอยาก
กุ้ง
นะครับ
สดๆได้พี่น้องโอ้ย
พ่อข้าเลยไก่ลุงครับไก่ลุงเออ
นี่ครับ
เอาไป
มันตำปัญหา
เอา
ลงมือ
เลย
เอานำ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 
เอา จัดตัว
อืม
หอยเบิ้งบ่ได้กินเด้
เออ
กินได้จังสิได้กิน
โอ้ยคุณน่ะ โอ้โห
แกะกันสดๆไปเลย
อืม
อืม
กุ้งนี่เขาแซ่โซดามาเด้อพี่น้องเด้อ
เลยเลยกินได้ฮอดเปียก บ่มีฮอดไอ้อีหยังก็ฟอร์มาลิน
อืม อืมน้องเฟรม
บอกอีหลีเลย
ทะเลสดแม่กองนี่
แม่นครับ
ร้านอาหารจตุจักร
กินได้ฮอดเปียกครับ
เออ
อืม
บ่อยากสิคุยกินให้เบิ่งเลย
เออ
ล็อกที่สิบสอง
ล็อกที่สิบสอง
จัดไปเลย
แมน
อ่า
สดอีที
เราสนับสนุนมา
นี่
คน
หนึ่ง
โอ้
สนับสนุนขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณร้านน้องเฟสทะเลอาหารทะเลสดแม่กอง
กิโล
เยี่ยมเลย
อืม
กินได้ฮอดเปียกอีหลีสดอีหลีครับ
อืม อืม
อืม
แต่กินบ่ได้ไอ้เขามันเด้อแหลมๆ สั่นบ่ได้มันสิไปตำคอ
อันนั้น
อืม
แต่ผมว่าอันนั้นหนูฮุกลำพูนก็สุดยอดนะ
อร่อยนะ
ได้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 
ได้การเลยเนี่ย
จะสนับสนุนไอ้หนูมากนี่
สนับสนุนมาครับโอ้ยแซ่บหลาย
แมน
อืม
ยำยำ
อืม
ถ้ากินแต่หนูซื่อๆมันก็บ่แซ่บ
อืม
มันต้องกินกับ
อืมอืม
กับแกล้ม
อืม
อืม
ต่อท่าไหล
แนวแกล้มคือผักครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มามามา วันนี้ ไม่ได้กินเลยติ้มไปเรื่อยเด้
อืม
ติ้มไปเรื่อย
อืม
กินครับกินอย่างเดียว
โอ้ขอขอสนับสนุนนะครับเนี่ย
อืม
พี่เกียวสังครับอืม
จะรับจำนวนผักกับร้านอีคิวซัง
อืม
แมน
น้องบ่ขอ
น้องบ่ขอ
อืม
ทีมงาน
แต่ใบตองนี่หาลักเอาแถวมูนี่แหละครับมาบ้างเนี่ย
อืม ขออนุญาต พอแล้วแล้ว
ขออนุญาตเอาบ่ไอ้
เว้ยบ่คือเหรอใส่ส่วนวันนี้
เออ
ไอ้
ไหม
ใส่สอนบ่คือดอก
เอาไอ้ทำทายอยู่ไกลๆแน่หน่อย
อืม
วาด
อืม
มาเอาเปรียบหมูแท
โอ้ย
้ หมูมือเปลี่ยนนะ
อันนี้ เสียโซดาโอ้แต่ว่ากุ้งเขาสดอีดีเด้
สดสดสด
กุ้งร้านนี้สดนะ
ครับผม
อืม
ร้านน้องเฟสทะเลสดแม่กองแต่ว่าของเขาสดอีดีเด้ร้านนี้ ตลาดจตุจักรลำพูนนะครับเด้อ
กินได้ฮอดกาบ
ขอบคุณครับ
อืม
มั้งครับ
โอ้แซ่บอีดี
ขอบคุณเลย
นี่พี่น้องโอ้สดๆเลย
จำมาหงอ่ะ อีกคือสั่ง สนับสนุนมา
อืม
อืมผู้สนับสนุนมา
อืม
ดูดได้ฮอตโป้มือครับความแสบเนี่ย
อืม
อืม เฮ้ย หมดยัง
เจ้า
อืม
หมูเจ้าเบิ้งอาจสิบ่ได้ฮู้สึก แต่หมูข่อยกินฮู้สึกแท้ครับผม
สดเหรอให้พี่น้องเพิ่นมึง
อย่าไปกินหลายเด้ออ้าย
มี
มันมันสิหมด
อืม ไม่ต้องย่าน
มีมี มีหลายครับมีหลาย
อืม
อืม
อู้ขาดี
ไอ้หยวก ไอ้หยวกไอ้วักกีลาวผู้สนับสนุนกับ
เออ จังสันจังสันบ่ได้บ่ต้องใส่หนูดอกถ้าว่าหยวกกับผักชีลาวแซ่บอ่ะ
นี่พี่น้องนี่
อ่า
หมกหนูครับ
อืม
หมกหนู
อืม
ไอ อื
ลูกโดดลูกโดดลูกโดด
ม
บ่ได้ครับเผ็ด
อืมนี่ลูกโดดครับอืม
แสบลิ้น ลิ้นบางครับผม
ฮะ
อืม
พี่น้องฮะ
ได้จ้ะนะ กินแล้วนะ
บอสจับเหรอ
เว้ยนะ
บรรยากาศก็ดี
นี่ก็ดีครับเนี่ย
อืม
อยู่กลางทงไฮทงนาทงนาได้นี่ป้าเขาอยู่ข้างหลังอ่ะ
อาพี่พาน้อง
ธรรมชาติเลย
ไม่ครับเขาเจ้าปั้นหน้าอยู่
อืม
บักหลุยบักหลุยปั้นหน้าอยู่หุ่นบักหลุย
อืม
บอกว่าเอิญมากินกับบ่กินบักหลุยก็ได้
อยากอาย
อย่าอายอย่าอายกล้องไว้ทันว่าพี่น้อง โอ้สดเลยว่ะ อืม
อืม
อืมเนาะ
เอามากินอยู่กัน
อืม อืม
จัก ดูนะ ขอบคุณครับสำหรับ
ตัวตัวตัว
ร้านน้องเพชร
โอ้ยพากันเด็ดหัวทิ่มว่าซั่นแนวแซ่บตัวนั้นครับผม
โอ้ย หัวไปทอดอยู่
สำหรับ
แหน่
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยสำหรับไอ้แฟนเพจนะครับที่ว่าร้าน้น้องเพชรนะครับ
<laughs> โอ ย นี่พี่น้อง
เอา
อยาก
กินให้หมดครับ
อ่าโอ้
ส้มตำก็
ครับผม
ร้านน้องอีซังครับ กินได้ทุกวัน
นึกว่าสิบ่ยกแล้วมื้อนี่
อืม อืม
ยำห้างอืมอืม
อืม
เนี่ยตัก กลาง อืม
จักสิวางไหน
บรรยากาศก็ได้
แซ่บแซ่บจนเผ็ด
แซ่บหลาย <laughs> ของแท้
มาทานมาทาน
อืมอันนี้กุ้งสดแม่น้ำย้อยเป่งๆเลยครับพี่น้อง
มาทานมาทาน
นี่นี่กับตำหุงนี่ เอ้ยนี่นี่นี่พี่น้องมา
ถ้าผู้ใดมักกุ้งสุก ลวกมันก็สิรสชาติอีกอย่างหนึ่ง
อืม มัก
แต่ถ้ากินแบบสดๆแบบบ่ได้ลวก
มันก็
มันก็สิอีกอย่างหนึ่ง
รสชาติมันอีกแบบหนึ่งแต่ใจคนมัก
แมนครับ
อืม อืม
มัก
อันนี้ค่ะ
ต้องอ้อมหนูเลย <laughs> มกมกหนูนี่เลย
หมกหนู
แซ่บ
เจ้าหมกหนูกับได้การเนี่ย
โอ้ยได้การเลยคนน่ะ
อ่า เครื่องว่า
อืมอืม
หนูอลันฟาร์ม
อืม
เป็นสนับสนุนมา
ขอบคุณครับ
ครับผม
อนันต์ฟาร์ม
ขอบคุณหลายๆอืม
ลำพูนครับ ของแท้เลย
อืม อืม
สนใจติดต่อกันเลยได้อนันต์ฟาร์ม
อืม
หนู
ราคาราคา
หนูนาลำพูน
ราคา
ถูกใจพร้อม
อืม
กาบมันคือติดแขวอะ
อ่า
แขวห่าง
นี่ครับหมกหนูพี่น้อง
อืมหมกหนูแซ่บครับ
เบิ่งใกล้ๆเด้อ อืม
ตัวได้แซ่บ
อืม
อืม
สิตัวไหนครับนั่งกินน้ำกันอยู่
อืม นี่ปลาบุ้ง
อืม
โอ้ยน้ำตาย่อย
อีคิวสั่ง
แซ่บคักบ่แม่นเผ็ดดอกแซ่บคักครับผม
ก็ทำอีคิวสั่งครับ
แซ่บเหรอ
อืม
ขอบคุณหลาย
อืม
ใครอยู่ดูบ่แข็ง สั่นแขวร่อนไปแล้ว
อืม อืม ไม่ปัญหาหรอก
ว่าละ กินบัดนี้เฮา
จัดไปเลย
<coughs> เปิดปัวประจัน จวด
อืม
อืม ลุยมันปิดเครื่องเลยบุกลุย
เออดับเครื่องแล้ว
ทำมันพวดคนนะ
ลุยมันดับเครื่องไถนาแล้ว
อืม อืม
โอ้ยบักแตงน้อยนี่คือบ่มีไผกินว่ะ
เลยเลยเลยมาเลยเลย มากินตำหง
ทำ ทำมันพวดครับโอ้ยแซ่บ
นี่พี่น้องกับกุ้งสด
อืม
นี่ ป๊าด
ลองมาหลวดโอ้ยหาอะไรได้
อืม
ภาษากินแตงซื่อๆก็แซ่บล่ะครับ
อืม
อืม
อืมครับมาแข่ง
จะขอบคุณนี่แหละผู้สนับสนุนนี่อีดีได้ทั้งกุ้งทั้ง
อืม
ส้มตำทั้งหนูครับทุกอย่างทุกอย่าง
ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน
ทุกอย่างที่
ที่ให้คำติดตามรับชมนะครับเด้อ
ครับผม
ฮะ
ช่วงนี้ก็
ได้ดีพอดี
นาดำให้ดำหน้า
เออ
เขาอยากกับปั้นหน้าบอกเลยมันปั้นหน้าแล้ว
เออปันนานะครับเด้อปันนาเราเด้อเขาเจ้ากับปันนา
บอกว่าเลยเลยปั้นหน้าแล้วมากินน้ำไอ้เด้อสนอก
อ่า
ไอ้ กินเออตำหุ่งนี่นะ
นี่ครับ
เลยว่า
นี่ครับโอ้แต่ละคำนี่
เนี่ยสดอีหลี
น่ากินน้ำเนี่ยเออ
กุ้งอ่ะ มันจะล่ะ
อืม อืม
มันสดอีหลีเด้
โยนโยนลงน้ำได้บาทด้วย
มันจะบ่แลนหนีเด้อบ่ มันไตหนีเด้
<laughs>
อืม พี่น้อง
พูดอะ ดินดาวๆเลย
บ่ละมันตายแล้วมันตายแล้วอย่าไปสั่นมันนี่พี่น้อง
ดินดาวๆเลย นี่เด้อสิ่งสำคัญครับ เอาเขามันออกน้ำ สันบ่ได้มันสิต่ำคอ
อันนี้กุ้งกุ้งสุก
บรรยากาศรอบข้างก็ดีครับ
โอ้ย
เป็นท้องไห้ท้องนา
โอ้ย
เสียงเขียดเสียง
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมจักหน่อยเด้อ
อืม
อืม อืมไป
อืม
เอา
อืม
หมกหัว
อืม โอ้ยลองมึงแล้วพูดแล้ว
เอา โอ้หมกหัวเบิดก่อนป่ะ
ลอยกินตอนไหนแล้วเนาะ
โอ้ ย ไอ้สดสองคำหนึ่งแม่มาหันแม่ อืมแสดงว่าแซ่บของแก
อืมพูด อ๋อเหลือเยอะเองนั่นเยอะ
อ่ะ
อืม เหลือมุมหมดนะ
อ๋อมะเขือพี่น้อง
เหลืออีกมุมหนึ่งอยู่เก่าล่ะ มองหนูมันก็คือว่า
อืม
ก็ยินกระแทบครับ
ครับครับบรรยากาศมันนี่มันได้เลยเนาะ
มันตาย ได้มันได้ มาช่วงแรงๆครับกำลัง
ได้ ได้ผู้ใดล่ะ
พอดีเลย
ฝากขอบคุณ เอฟ ซี เด้อผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับเด้อ
ขอบคุณอะไร อืม
อืม
มื้อนี้ ผู้สนับสนุน
โอ้ อืม
ร้าน
กินไม่ได้แซ่บแต่ว่า
เอา
ป๊าด
บ่แซ่บสิกินบ่เนาะ
โอ้ยบ่ละ
โอ้ยบ่ไปทั่วอะไร
จวดจวดต้นหนาเลยไหมจวดต้นหนาเลยจวดต้นหนากล่องไหมนะโอ้
วาด โอ้ ย
โอ้ย
เนื้อแก่ข้าวเฮาเนาะลืมมามาเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยมื้อนี้
เนื้อแก่ข้าว
ลืมครับมื้อนี้ ลืมอีหลีว่าเพราะว่ามันฝ่าวมันหลายอย่างเออ
ลืมอีดีเด้เอฟซี เอฟซีทุกท่านขอขออภัยหลายๆเด้อมื้อนี้ลืมไอ้ลืมมันคักเนื้อแก่ข้าว
เออ เออ
โอ้เผ็ด
นั่นแหละ บ่มีในเกี่ยวข้าวเลยมื้อนี้
เออ อืม
นี่ครับเป็ดตายเบ้าเรืองครับนี่ร้านอีคิวซังนี่แซ่บ
ตำบักหุ่งอีคิวซัง
อืมร้านเพิ่น
แต่ของอะไรของทะเลเนี่ยน้องเฟส
อืม
อืมมีมี
ไอของทะเลสด
ทีมงานเออมี
น้องเฟซของเลยสดแม่กลอง
มาได้ละ
ล็อกที่สิบสอง
ตลาดจตุจักร ล็อกที่สิบสอง
จ้า
อืม อาหารเล่าสดอีดีบ่ว่าจะเป็นไอ้กุ้งหอย
สดสด
ปู แล้วก็เป็นพวกปลาหมึกเนี่ย
ปลาหมึกปลาละกุ้งหอยปูปลา
สดอีดี ผมการันตีได้เลยว่า อาหารเราสดดี
แม่น
จิ้มแล้ว
มันอีกค่าข้อเด้
อ้าย
นี่พี่น้องนี่โอ้มันสดดีๆเด้ไม่ได้เว้าเล่นเด้นี่
แม่
เดี๋ยวเผ็ด
เออ
ลิ้นบางนึง
ลิ้นบาง
ต่อต่อ ลิ้นบางลิ้นบาง
ขอบคุณครับนี่ที่ว่าเฮ็ดให้ลิ้นบางได้เนี่ยคือว่าส้มตำ
อืม อืม
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
มันแซ่บนี่วะ
อีคิวซัง
พักพักพักเงินพักเอา
ใส่ บักพริก สามเม็ดแล้วนั่นล่ะ ว้าวว้าเลยเผ็ดแห้งเนาะ
เฮ้ย
อืมหูเรื่องเลย
เว้าเว้าบันตำเองเนาะ
ยืนเป็นยืนเป็นกำลังใจกับหูอ่ะ
นี่พี่น้อง
ขอบคุณเสียลุงครับโอ้ ตำบักหุ่ง เข้าท่าปะ
อืม
มันเข้ากันแน่ครับพวก นี่
เอากี่หลวนไปแล้วมันไถ ขาดหน้าแล้ววะหัน
ไม่
เอิ้นมากินอ่ะ
ทำเมยทำเมยทำเมย
ครับนี่
สูบยาทนๆนี่แหละ
นอนตายแผบๆอยู่ข้างหน้าว่ะ
เออ อยู่แล้ว
โอ้เกลียด ได้บรรยากาศเนาะ
กินเลยก็เสียบ บรรยากาศ
บรรยากาศ
เยอะ
ลุง
เอาอยู่ให้อยู่หน้าอยู่ทั้งหลังก็เป็นไห้หน้า
อืมบ้านเก่าครับเอ้ยเลิศ
เสียบเยอะ อืม
นี่นะครับกินฮอดเปียก
เอาหน่อยไม่เกย
บ่ได้
อืม
บ่ได้แกะเปียกเอาเลยเอาตะเขามันออก
เนี่ย
อืม
เออ
หนวดก็บ่เว้นครับหนวดก็สิกิน
นี่
อืม
พี่น้อง
อืม ส้มตำก็แซ่บ
อืม เจ้า อืม
บริเวณ นี่ครับโอ้ หมกมองหนูไปแล้ว
กุ้งกุ้งกุ้งบุระตัว
อืม
เป็ด
แซ่บคักจนหมดก้อนผัก
อืม
ยอดคาเออดอกคาออนเนอร์ครับเนี่ยดอกคาออน
อืม อืม
แซ่บแซ่บอีหลี
น่าจะคานอย่างนั้น
ในการดอกคาออน
อืม
ผู้ใด
อยู่กลาง ครับ
ผู้ใดกินผู้ใดกินแซ่บอะแซ่บโลด
อืม
ผู้ใดกินบ่แซ่บเฮ็ดจังไดก็บ่แซ่บครับ
บ่แซ่บ
ตีลังกากินก็บ่แซ่บ
บ่แซ่บ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับเด้อ ที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนเข้ามา ผู้ใดอยาก สนับสนุนก็
ติดต่อมาได้ครับ
ติดต่อมาทางใต้ข้างล่างนะครับคอมเมนต์นะครับเด้อติดต่อทางเบอร์โทรข้างล่างของเรานะครับเด้อ
ครับผม ครับผม
ผู้ใดอยากสนับสนุนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝาก พี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์ให้ในเด้อครับเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปกินอยู่ไสไปกินอาหารเมนูใดก็ฝากพี่น้องติดตาม
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ โอ้ถือว่า
คุ้ม
คุ้มแล้วก็เผ็ดแซ่บนัว
แล้วก็สิ่งสำคัญ
ครบทุกอย่าง
ขอบคุณน้ำใจสำหรับผู้สนับสนุน
อืม
แม่น
แม่นครับ
ร้าน
เช็ดชู่เช็ดชู่ไอ้มันเช็ดมือเนี่ยมีอยู่บ่เอาได้ไหมฮะ
นี่นะนี่
ของผู้ใด
ของเจนาน่ากับป๋าพัดครับผม
อันนี้ของเจนานาป่าพัดสนับสนุนมานะครับเช็ดชู่พอได้เช็ดมือเช็ดปาก
ครับผม เออได้ได้เซตได้เซตได้หมด
ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับ
โอ้
พี่นานากับเฮียพัด
โอ้เหนียวอีหลี
เช็ดชู่ไว้ได้เช็ด
อยู่กลางทงก็ยังได้เสร็จนะ
อยู่กลางทงอยู่กลางทงยังมีเช็ดชู่พี่น้อง
ว่าตัก อ่า
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อขอบคุณพี่นานากับพี่พัดด้วยขอบ
ว่าตาข้าวเหนียวนี่ยังมันเหนียวบ่ปาน
แมนขอบคุณไอ้ลุงน้องปะกอขอบคุณอ่าร้าน
ร้านนี้คิวสั่ง
น้องเฟส
เออ
อาหารทะเลแม่กลองจตุจักรล็อกที่สิบสอง
อาทะเลแม่กลอง เออ
ครับผม
จตุจักรลำพูนนะครับผม
เออ
ครับ
ที่ให้ความสนับสนุน
เยี่ยมเลย สด
อาหารเขาสดดีสดสด
สดอีหลีโอ้ยเยี่ยมมากแล้ว
ครับผม สำหรับมื้อนี้ ก็ ลาพี่ลาน้องไปเพียง
อ่า
บรรยากาศก็ดี
เท่านี้
แมนครับผม
อ่า
เออ
เดี๋ยวกะจีนี่แล้วกะจีพากันกลับอ่ะ
ครับ
สวัสดีพ่อพี่น้อง
อ่ะ
กะสวัสดีครับลากันไปครับผม
สวัสดีครับ